รีวิวเสียงโซโล่จากคลิปเพลงเจิดจรัสแล้วก็ cover กับ ETC นะครับผม เสียงโซโล่ที่ใช้นะครับกับ Roland รุ่น Roland Fantom O6 นะครับผม ผมจะใช้เป็น Saw Lead 6 นะครับ Saw Lead เบอร์ 6 นะครับ แต่ว่า Saw Lead เบอร์ 6 เนี่ยเขาจะติด Legato Switch ไปนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาเราเล่น Legato หรือว่าเล่น โซโล่ที่มันติดกันนะครับ หรือว่าเราเหยียบ sustain อยู่นะฮะ เสียงเขาก็จะ drop ลงแบบนี้ฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการเข้าไปที่เมนูครับ Tone Edit ครับ เสร็จแล้วก็ปิด ADSR Switch ปิด Legato Switch แล้วกด save ได้เลยนะครับผม ตรงนี้ผมก็จะเซฟมาแล้วนะครับ เซฟมาแล้วก็จะเป็น Saw Lead เบอร์ 6 Edit นะครับ อันนี้ตั้งชื่อตามที่ชอบได้เลยนะครับผม เขาก็จะไม่ติด Legato Switch แล้วนะครับ ครับ แค่นี้เลยครับ